วิธีพันแกนดัดผมช่อบนนะคะ ทรงนี้จะเป็นการพันแกนแบบแนวตั้งนะคะ หลังจากที่เราตักช่อผมได้แล้วนะคะ ให้ดึงเส้นผมให้ตึงค่ะ แล้วจีบช่อผมให้แคบลงนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่กระดาษพันแกนดัดได้ง่ายขึ้น ใช้มือซ้ายจับช่อผมไว้ ใช้มือขวาหยิบกระดาษมาแล้วจีบจับช่อผมไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มือซ้ายจับช่อผมไว้อีกทีนึงค่ะ จากนั้นก็ใช้มือขวาหยิบกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาประกบค่ะ ตามด้วยการหยอดน้ำยาดัดนะคะ แล้วพันแกนได้เลยค่ะ ใช้นิ้วนางข้างซ้ายตวัดปลายผมเข้า นิ้วโป้งข้างซ้ายบังคับช่อผมไว้นะคะ กดไว้นะคะ จากนั้นก็ใช้มือข้างขวาพันแกนค่ะ มือข้างซ้ายเก็บรายละเอียดนะคะ ถ้ามีเส้นผมที่หลงเหลืออยู่ จากนั้นก็มือข้างซ้ายและข้างขวาก็พันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปรับยางรัดแกนให้สมดุลนะคะ